การวิเคราะห์วรรณคดีและสังเคราะห์ข้อคิดเรื่อง มหาเวสสันดรชาดก คุณค่าด้านเนื้อหา 1. รูปแบบ มหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรี แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายยาว นำด้วยคำบาลีท่อนหนึ่ง แล้วแต่งเป็นร่ายยาวที่มีคำบาลีแทรก เป็นการใช้รูปแบบประพันธ์ได้เหมาะสมกับเนื้อหาสาระของเรื่อง ที่จะช่วยให้นักเรียนมีความซาบซึ้งในความรักของผู้ใหญ่ได้อย่างดียิ่ง 2. องค์ประกอบของเรื่อง 2.1 สาระ เป็นการกล่าวถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่
2.2 โครงเรื่อง มีการวางโครงเรื่องได้ดี โดยการผูกเรื่องให้เทพบุตรสามองค์เนรมิตกายเป็นสัตว์ร้ายมาขวางทางพระนางมัทรี มิให้เสด็จกลับพระอาศรมได้ทันเวลาที่พระเวสสันดรจะทรงบำเพ็ญบุตรทานบารมีแก่พราหมณ์ชูชก 2.3 ตัวละคร มหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรี มีตัวละครสำคัญดังนี้ 1. พระเวสสันดร มีคุณธรรมสูงเหนือมนุษย์ทั่วไปจะทำได้ แก่การบริจาคบุตรของตนคือ พระชาลีและพระกัณหา ซึ่งเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ให้เป็นทานแก่ชูชก นับเป็นการบำเพ็ญทานอันยิ่งใหญ่ประการหนึ่ง และเป็นคนมีความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ 2. พระนางมัทรี มีความจงรักต่อพระสวามี เป็นยอดกุลสตรี ทรงปฏิบัติหน้าที่ภรรยาและมารดาได้สมบูรณ์ครบถ้วน มีความอดทน ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก และมีจิตกุศลเช่นเดียวกับพระเวสสันดร 2.4 ฉากและบรรยากาศ ฉากเป็นป่าบริเวณที่ตั้งอาศรมของพระเวสสันดร โดยผู้แต่งบรรยายฉากและบรรยากาศได้สมจริงสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง 2.5 กลวิธีการแต่ง มหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรี แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายยาว ที่มีคำบาลีนำเป็นตอนที่ว่าด้วยพระนางมัทรีเสด็จเข้าป่าหาผลไม้ เมื่อเสด็จกลับมาไม่พบพระกุมารจึงออกตามหา ซึ่งในกัณฑ์มัทรีนี้ ผู้แต่งเน้นให้ผู้อ่านเกิดความซาบซึ้งในการพรรณนาความรักของแม่ที่มีต่อลูก ลีลาที่เด่นชัดที่สุดคือ สัลลาปังคนิสัย รองลงมาคือ พิโรธวาทัง